ตี๋นะ ฮะ ใผเยี่ยวเหีย ตี๋ ตี๋เลย ตี๋เลย แม่จะตี๋เลย บ่ต้องไหว้นะ โก้เยี่ยวเหียหยัง บ่ต้องเลย บ่ต้องหน้าเศร้าเลย จะหลับทำไม แม่ด่าอยู่เนี่ย แม่อบรมอยู่เนี่ย อย่าทำหลับนะ บ่ต้องไหว้เลย แม่ตี๋นะ บ่ต้องมาทำหน้าต๋าสงสาร บ่ต้องขอโต้ษ บ่ต้องขอโต้ษหยังเลย ตี๋นะ ตี๋แล้วนะ หืม ตี๋นะ นี่ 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 เนี่ย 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 ดื้อ นี่ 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 เฉียงจะกัดมือแม่นี่ หืม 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 ขอโต้ษแม่ก่อน ขอโต้ษครับก่อน ขอโต้ษครับ ขอโต้ษครับ มา ขอโต้ษก่อนมา เออ ขอโต้ษค่ะ ขอโต้ษค่ะ โกโก้ห้ามเยียะหำนะ เออ ขอมือก่อน ขอมือ หื้อแม่ก่อน ขอโต้ษก่อน ขอมือหน่อย ขอโต้ษครับ มา ขอโต้ษก่อนมา ขอโต้ษมา ขอโต้ษก่อนหน่อย ขอมือหน่อย เออ เก่งค่ะ เออ แม่หื้ออภัยจ้ะ แม่หื้ออภัยลูกนะ จุ๊บ